ไวยากรณ์ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ ถ้าใช้เป็นแล้วจะใช้เป็นเลย เพราะฉะนั้นอย่าท่องจำให้ทำความเข้าใจนะคะ จะได้ไม่ลืม ตัวนี้คืออะไร R O Y S จริงๆแล้วคำนี้ไวยากรณ์ตัวนี้มีหลายความหมายมากๆ แต่ที่ยกมาให้ เรียนกันวันนี้คือความหมายคำว่าเพราะนะคะ เพราะ ก็คือเพราะว่าเกิดประโยคข้างหน้า ประโยคข้างหลังจึงเกิดขึ้น เช่น เพราะกินมากเลยอ้วน เพราะฉะนั้นอย่าถามว่าทำไมถึงอ้วนนะคะ อ่าโอเค ทีนี้มาดู เนื้อหากันนะคะ ที่ลงท้ายด้วยประโยค O หรือ R ให้ผันเป็นรูป R O หมายความว่ายังไง O หรือ R เช่นมีอะไรบ้าง O ดะ O ดะ แบบนี้ หรือ คาดะ ถูกต้องเนาะ สระ O หรือสระ R ให้ผันเป็น อาซอ นี่นะคะ ให้ผันเป็น อาซอ อ่ะ อาซอ ใช้เป็นยังไง โอดา โอดา ดาไม่จำเป็นตัดดาออก เพราะฉะนั้น จะเหลือ โอ โอ ไม่มีตัวสะกดใส่ใส่ R และใส่ซอลงไปได้เลย ช้าๆนะคะ เข้าใจ เข้าใจใช่ไหม อ่า เราอยากได้คำนี้ โอดา ตัดดาออก ดาไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเราเหลือ โอ คำเดียว โอ ไม่มีตัวสะกดใส่ R ซอ เข้าใจนะคะ ทีนี้ คาโยล่ะใช้ยังไง อ่ะ คาดาใช้ยังไง ตัดดาออก คาดา ตัดดาออก เหลือคา คำเดียว คา ไม่มีตัวสะกด แต่ว่าเป็นคาอยู่แล้ว เป็นสระอาอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องผัน ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ ใส่ซอลงไปได้เลย ช้าๆ อีกครั้งหนึ่ง คาดา ถ้าอยากผันรูปอาซอไปทำยังไง คาดา ดาไม่จำเป็น ตัดดาออก เหลือคา คา ไม่มีตัวสะกด และผันเป็นสระอาอยู่แล้ว ดังนั้นใส่ซอเข้าไปได้เลย มีคำว่าอะไรอีกที่เป็นสระอา สระโอ โอโฮ อืม คาดา เอ่อ โพดา อ่ะ โพ ดา คำนี้แปลว่าอะไรคะ ดู โพดา คำนี้ก็ใช้บ่อยนะ เจอบ่อยจำเป็นต้องใช้นะคะ จำเป็นต้องจำนะ อ่ะโพดา ดาไม่จำเป็นตัดดาออกเพราะฉะนั้นเหลือแค่โพ โพไม่มีตัวสะกดใส่ อา ซอได้เลย นะคะง่ายไหม ต่อมา คำที่ลงท้ายด้วยสระอ อู อือ อี ใช้อซอทั้งหมด ตรงนี้จำจำได้ไหมคะจำได้หรือยัง จำไม่ได้ไม่เป็นไรไงยังไม่ลบนะเอาไว้ก่อนย้อนไปดูเอางี้ดีกว่าย้อนย้อนไปดูนะคะ ไม่จบเดี๋ยวจะลืมกันอซอ คำกริยาที่ลงที่ใช้สระอมีอะไรบ้าง อืม ม็อกตา ม็อกตา ม็อกตาตัวนี้สระอเนาะตัดดาออกม็อก มีตัวสะกด ถ้ามีตัวสะกดทำยังไงใส่ อซอเข้าไปได้เลย นี่ค่ะม็อกถ้ามีตัวสะกดใส่อซอไปได้เลยสระอูมีอะไรบ้างอนูลือดา นู รือ ดาตัวนี้แปลว่าอะไรกิน ไม่ใช่ขออภัยค่ะกดกินมาข้างบนเนาะกดนะคะกดลงไปเอานิ้วจิ้มลงไปแบบนี้ นูลือดา ผ่านยังไงตัดดาออก เป็นนู กฎของการใช้รือถ้ามีลือตามหลังแบบนี้นะคะให้ใช้ลีอึนสองตัวจากนั้นค่อยผัน คำนี้จะกลายเป็นนูลอ ซอ อีกครั้งนะคะดอกจานไว้ นูรือดา ถ้า คำกริยาที่มีลือตามหลังแบบนี้เวลาใช้ เวลาเอาไปผันรูปอย ผันรูปอรูปยยอซอแบบนี้นะคะให้ใช้ นูจากนั้นใช้ลีอึนสองตัว แบบนี้ แล้ว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บลือไม่มีตัวสะกดใส่อ ซอแบบนี้เข้าใจนะคะ อ่ะสมมุติลองอีกคำหนึ่ง กฎของลือนะ โม ลือดะ แปลว่าอะไรคะไม่รู้ ไม่รู้ที่เราอ่ะทีนี้ มาลองใช้ดูนะโมลือดาตัดดาออกแล้วโมตามด้วยลือลือไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นต้องเป็นโม ลือเฮ้ยอาจารย์สอนว่าถ้ามีลือต้องใช้ลีอึนสองตัวเพราะฉะนั้นเป็น โมล ปั๊บเข้าไปใส่ลีอึนไว้รอเลยนะคะสองตัวทีนี้มาดูว่า อืม ตรงนี้ต้องดูว่าคำหน้าสุดหรือคำหน้าลือเนี่ยใช้สระอะไร ในกรณีนี้ใช้สระโอ ต้องผันตามหลักสระอันนี้ โอ หรือ R เพราะฉะนั้นต้องใช้ R ซอ ลีอื่นไม่มีตัวสะกดนี่ เราอาจารย์บอกว่าใส่ R ซอเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นมน ลา ซอ หรือคำว่าโมลไลโอ โมลไลโอ ที่เราเคยได้ยินกัน มันมีวิธีการผันแบบนี้นะคะ แล้วคำนี้ล่ะ ทำไมถึงเป็นอซอ เพราะว่า นู ใช้สระอู จึงเป็นนูลอซอ จึงเข้ากฎข้อนี้ โอเค เข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจวนกลับไปดูใหม่อีกรอบนึง จนกว่าจะเข้าใจ อย่าเพิ่งไปข้อ อย่าเพิ่งไปข้อต่อไปนะคะ ลบตรงนี้ก่อนนะ อซอเรียบร้อย อือ อือ มีคำไหนบ้าง อาพายโอ อาพืดา อาพืดา คำว่าอะไรเจ็บ เวลาใช้ ใช้ยังไง อาพือตัดดาออก เหลือคำว่า อาพือดา พือไม่มีตัวสะกดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเปลี่ยนสระอือเป็นสระอา ได้เลยแบบนี้ อาพายโย อืม อย่างนี้เข้าใจไหมคะ อีกครั้งหนึ่ง อาพือดา ตัดดาออก พือไม่มีตัวสะกดดังนั้นเปลี่ยนสระอือเป็นสระอา อ่ะ โทษที ตรงนี้ไม่ใช่อาพายโยนะคะ เป็นอาพาซอ เนาะ เพราะว่าเจ็บนะคะ ต่อมาสระอี สระอีมีคำว่าอะไรบ้าง มา ชี ดา สระอีดอกจันไว้ สามสิบแปด ดอกนะคะ มาชีดา เวลาใช้ ตัดดาออกดังนั้นจะเหลือแค่มา ชี ถ้าสระอี ผันเป็นรูปอ ให้ใช้เป็นสระยอ แล้วจึงเติมซอ อีกครั้งหนึ่ง มาชีดา แปลว่าดื่ม เวลาใช้เนี่ย เราก็ตัดดาออก ตัดดาออกปุ๊บ จะบอกว่าถ้าชีเวลาผันเป็นอซออยอแบบนี้ให้ใช้เป็น ให้เปลี่ยนเป็นสระยอ ดังนั้นจึงกลายเป็นมา ชอ ซอ แบบนี้นะคะ ยกอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อความเข้าใจ มีชีดาแปลว่าบ้า บ้าไปแล้วบ้าอะไรเนี่ยคะสติไม่ดีบ้านะ เวลาใช้มีชีดาตัดดาออกก็เหลือคำว่ามีอาจารย์บอกว่าถ้าเจอสระอีจะผันเป็นรูปเฉพาะรูปนี้นะคะถ้าเจอสระอีให้ผันเป็นยอดังนั้นก็จะเป็นมีชอ เห็นไหมคะเปลี่ยน อี เป็นอไปเลย แล้วก็เติมซอ มีชอซอแบบนี้นะคะ ดอกจานดอกจานไว้เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อ ผัน อา อ ยอซอ ผัดอะทำไมไม่บอกว่าแล้วทำไมไม่บอกว่าคุณครูเขียนผิด ให้ เปลี่ยน สระ อี เป็นสระยอ มาชีดาตัดดาออกเป็น อ่ะโทษค่ะ มีชีดาตัดดาออกเป็นมีชอซอเปลี่ยนสระอีเป็นสระยอ แบบนี้นะคะ เข้าใจแล้วงั้นลบก่อน ต่อมา คำที่ลงท้ายด้วยคำนามเป็น e o s อย่างเช่น คำท้ายลงท้ายด้วยคำนามนะคะ คำนามเช่นฮักแซง ฮักแซงแปลว่าอะไร นักเรียน คือ นักเรียน ฮัก แซงใช้ได้เลยนะ ในเนื้อหาบอกว่าใช้ e o s เป็นฮักแซง e o s เพราะว่าเป็นนักเรียน แบบนี้เป็นต้นนะคะ เอาอีกสักคำหนึ่ง ซอนเซงนิม ซอนเซงนิม ซอนเซงนิมใช้ e o ค่ะ e o s เพราะเป็นคุณครูแบบนี้นะคะ ต่อมาคำที่ลงท้ายด้วยฮาดาทั้งหมดให้เปลี่ยนเป็นเฮซอ คำนี้ง่ายเลยเจอคำไหนฮาดาเปลี่ยนเป็นเฮซอหมดเลยเช่น อืมคงบูฮาดา อืม 공부하다เวลาใช้ใช้ไง ตัดดาออก เปลี่ยนฮาดาเป็นเฮซอ คือ คง บู เปลี่ยนเป็นเฮซอ เฮซอ ถูกนะ ยกอย่างอีกสักหนึ่งคำค่ะ เช่นอะไรบ้าง โอ เฮซอ 공부하다 용 อืม 운동하다 อุน ดง ฮา ดา เปลี่ยนเป็นอะไร ตัดดาออกแล้ว เป็น อุน ดง เฮ ซอ อันนี้เข้าใจเนาะ เข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจ วนกลับไปดูอีกรอบนึง หรือทำในแบบฝึกหัด ทำในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ลองเปิดเนื้อหาดูแล้วลองไปดูเฉลยสิว่าเราเข้าใจไหม เข้าใจแล้วหรือยัง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้ามาดูตัวอย่างประโยค อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นการผสมให้ดูเนาะ อ่ะ 배가 아프다 배가 아프다 병원에 갑니다 แพ ท้อง พุง ท้องนะคะ กา ใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกด อาพุดา เจ็บ ปวด อืม พยองวอน โรงพยาบาล เอ ชี้สถานที่นะคะ คำนีดา ไป ดูคำที่ใช้คือคำว่า อาพืดา อาพืดา เห็นไหม อาพืดา เวลาตัดดาออกเป็นสระอือ อยู่ในกฎข้อไหนคะ อยู่ในกฎข้อไหน กฎข้อนี้คำ อยู่ในกฎข้อนี้เนาะ คำที่ลงท้ายด้วย อ อู อือ ให้ใช้ อ ซอ ดังนั้น แพกา อาพุดา พยองวอนเน คามิดา เป็น แพกา อา อา พา ซอ อาพุดา ดาไม่ใช้ตัดดาออกเป็น อา พือ ไม่มีตัวสะกดเลย พือ ใช้ อา ซอ ได้เลย เปลี่ยนสระอือ เป็นสระอา ได้เลยนะคะ เป็นแพกา อาพาซอ พยองวอนเนคามิดา ปวด เพราะปวดท้อง จึงไปที่โรงพยาบาล อีกครั้งหนึ่ง เพราะปวดท้อง จึงไป จึงไปที่โรงพยาบาล เขียน โรงพยาบาล อืม ทีนะ วิธีการลงประโยคต่อมา 늦었습니다. 택시를 탑니다. 늦었습니다. 택시를 탑니다. 늦었다 สายแล้ว 택시를 탑니다. แท็กซี่ แท็กซี่ 탑니다 ขึ้นขี่ อ่ะ 늦어서 อ่ะ 늦었습니다. 늦었습니다. 늦었어요. 늦어서 늦었습니다. 늦다 เป็นสระอือเหมือนกันเนาะ ถ้าสมมุติว่าสระอือแล้วคำนี้ 늦다 มีตัวสะกด เวลาใช้ตัดดะออกในกรณีที่มีตัวสะกดแบบนี้ ให้ใช้ นึด อซอได้เลย ดังนั้นแล้วค่อยเติมประโยคด้านท้ายนะคะ จะเป็น 늦어서 택시를 탑니다. 늦어서 택시를 탑니다. เพราะว่าสายแล้ว จึงขึ้นรถแท็กซี่ ประโยคนี้อาจจะความจริงความจริงแล้วทุกวันมารถเมล์แต่ว่าวันนี้สายก็เลยจำเป็นต้องขึ้นแท็กซี่มาอย่างรวดเร็ว เป็นต้นนะคะ ด้านล่าง 오늘은 휴가여서 등산을 했습니다. 오늘을 오늘 วันนี้ 은 ใช้เน้นย้ำคำนามที่มีตัวสะกดนะคะ 휴가 วันหยุด ยอซอ เพราะ มายังไง มายังไง ยอซอ ยอซอมาไงคะ 휴가 เป็นคำนาม ไม่มีสะกดเนาะ ถ้าเป็นคำนามให้ใช้บวกกับอะไร e o ซอ แต่ในกรณีนี้ คำนี้ e o ซอ เวลาใช้มันจะยาวเกินไป พูดก็พูดรวมเสียงไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะรวมเสียงเป็นยอซอได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ จริงๆ อันนี้คือ 휴가 อี อ ซอ แต่สองคำนี้รวมกันกลายเป็น ยอ และเติมซอเข้าไป ดังนั้นจึงเป็น 오늘은 휴가여서 등산을 했습니다. 등산하다 แปลว่า ปีนเขา อืม เพราะวันนี้อ่ะเป็นวันหยุดจึงปีนเขามาปีนเขานะคะต่อมา 너무 사랑해서 헤어지지 못해요. 너무 มากมากจนเกินไปมากที่สุด 사랑하다 하다รากศัพท์คืออะไรคำนี้ซารังฮาดาคำที่ลงท้ายด้วยฮาดาคืออะไรคะกดเปลี่ยนเป็นเฮโยถูกไหมอ่ะเป็นเป็นเฮซอนะคะเฮโอจิจิโมเทโอเฮโอจีดาเลิกเลิกกันนะคะเลิกรักเลิกคบจีมดทามิดาแปลว่าไม่สามารถอืม너무 사랑해서 헤어지지 못해요เพราะว่ารักมากจึงไม่สามารถเลิกได้เลิกกันไม่ได้รักมากเฮ้ยตกใจคิดว่าเห็นผีนะคะโอเคต่อมา <laughs> อยู่ดีก็ตกใจด้วย 보고 싶어서 메시지를 보냈어요. 보고 싶어서 ประโยคถัดมานะคะ 보고 싶어서 메시지를 메시지를 보냈습니다. อืม 보고 싶다ข้อเมื่อกี้แปลว่าคิดถึง 보고 싶다 싶다 싶 싶다เวลาใช้ใช้ยังไงตัดดะออกชิปมีตัวสะกดใช้ชิปมีตัวสะกดใช้อซอได้เลยอยู่ในกฎของอะไรคะมีสระอีกฎสระอีเมื่อกี้ดอกจันไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมข้อหนึ่งเขียนไปที่เมื่อสักครู่นี้เนาะข้อสองเมื่อหากใช้สระอีและมีตัวสะกดให้ใช้อซอได้เลยหากใช้สระอีและมีตัวสะกดให้ใช้อซอได้เลยตามตัวอย่างในประโยคนี้เนาะ 보고 싶어서 메시지 message ข้อความข้อความ를ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและไม่มีตัวสะกด 보냈어요ส่ง เพราะ คิดถึง จึงทำไมส่งข้อความไป ใช้ไวยากรณ์นี้ใช้ร่วมกับอุชิพิโออุชิเอ่ออุชิดะหรืออุลกายโอไม่ได้ เพราะว่าทำไม ไม่ประโยคนี้ไม่ใช้รวมกับประโยคคำสั่ง ถ้าอันนี้จำได้นะคะคำนี้จะเป็นประโยคคำ ประโยคนี้จะเป็นประโยคคำสั่งเนาะ ประโยคนี้จะเป็นชักชวน ประโยคนี้จะเป็นคำถาม ความคิดเห็นนะคะ ประโยคนี้ไวยากรณ์นี้จะใช้รวมกับไวยากรณ์สามตัวนี้ไม่ได้นะคะ ไม่นิยมใช้หรือไม่มักใช้ ไม่นิยมใช้นั่นเอง จบแล้วค่ะ ไวยากรณ์นี้จะซับซ้อนนิดหน่อย แต่ถ้านักเรียนจำ pattern แบบนี้ได้ pattern ตรงนี้ pattern ตรงนี้นะคะ จำเอาไว้ จำเอาไว้เลยนะคะ ต้องจำให้ได้ ท่องจนกว่าจะทำได้ เพราะว่าไวยากรณ์ตัวอื่นๆที่มีการผันแบบนี้ แบบนี้ จะมีเยอะมากนะคะ ถ้าจำตรงนี้ได้ เข้าใจตรงนี้คือจะจบทุกข้อเลย โอเค อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวน ตัวเองนั่นนะคะ